วันนี้ย่าเก็บผักมา บวบงู ย่าเก็บผักมาย่าก็เลยว่าจะทำน้ำพริกปลาทู เย็นนี้ย่าจะกินน้ำพริกปลาทู เนี่ยย่าก็มีบวบงูถ้วยหนึ่ง มีมะเขือถ้วยหนึ่ง ได้มาอย่างละนิดละหน่อย แล้วก็มีแตงกวาถ้วยหนึ่งย่าเก็บมาจากต้นเนี่ย3อย่างเนี่ย ย่าก็ว่ามันก็เยอะพอที่เราจะทำน้ำพริกปลาทูย่าก็ตำปลาทูไว้เนี่ย อันนี้ก็เป็นปลาทู อันนี้ก็เป็นพริกย่าคั่วพริกก็ย่าก็ตำไว้พริกขี้หนู แล้วอันนี้ก็เป็น หอมกับกระเทียมย่าก็ตำไปเรียบร้อยแล้ว จะทำน้ำพริกปลาทู ปลาทูก็มีหน่อยเดียวจะทำสักถ้วยเดียว ย่าก็เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำตาลย่าเดี๋ยวเที่ยวนี้ย่าเตรียมใส่ถ้วยไว้เลย น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาย่าก็เตรียมใส่ถ้วยไว้แล้วเนี่ย แล้วก็ชูรสย่าก็ใส่นี้ไว้แล้วกะตวงไว้แล้ว ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วแต่ใครจะใส่เยอะใส่น้อย เที่ยวนี้ย่าก็บีบมะนาวไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย ย่าก็บีบมะนาวไว้ ไม่ได้นับลูกแต่ว่าน้ำได้แค่นี้ก็ไม่รู้ ที่ย่าทำใส่ขวดวันนั้นหมดแล้วเหลือ2ลูกบีบวันนี้แกงต้มยำวันก่อนก็หมดแล้วอันนี้เดี๋ยวย่าจะเริ่มทำแล้วจะเริ่ม ทำน้ำพริก ปลาทู อันนี้ย่าก็ตั้งเตาย่าจะให้มีน้ำย่าทำแบบมีน้ำอ่ะ น้ำพริกปลาทู ย่า คงต้องเอา หอมใส่ไปก่อน เนี่ยหอมย่าตำไว้หยาบๆแต่ย่าคั่วหมดแล้วนะคั่วจนหอม แล้วก็พริกใส่ไปเลยย่าจะใส่ไปเลย ย่าจะเอามีน้ำนิดๆทำแบบโบราณอ่ะ แบบโบราณที่ย่าเคยทำกินอ่ะ เนี่ย ย่าก็จะใส่ไปเลย เดี๋ยวย่าก็จะเอาน้ำใส่หน่อยนึง แล้วก็ปรุงรส เนี่ยแล้วไม่ต้องคั่วแล้วเพราะว่าย่าใส่ ย่าไอ้นี่ไว้แล้วคือ ย่าคั่วไปแล้วไงคั่วแล้วตำใส่ปลาไปเลย ย่าใส่รวมพร้อมไปเลยดีกว่า เพราะว่าพริกกับหอมมันคั่วไปแล้ว ย่าก็จะเอาน้ำใส่หน่อย รอน้ำใส่ ทีนี้ก็ ไอ้นั่นเอาน้ำใส่แล้วก็ปรุงเครื่องแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เพราะว่าย่าไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนคั่วไง ไม่ได้ถ่ายพริกหอมกระเทียมตอนที่ย่าคั่ว ย่า ไม่ได้ถ่ายก็เลยทำเตรียมไว้ว่า อย่าทำคลิปไม่ค่อยยาวไง ย่าขี้เกียจทำคลิปยาว อันนี้ เดี๋ยวย่า ใส่ชูรสไปเลยดีกว่า น้ำตาลก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก็คือใช้ได้เลย ใส่ไปเลย เพราะน้ำพริกมันไม่ยากหรอก ทีนี้ย่าก็ น้ำหก เอาน้ำใส่ไปเลยหน่อย ย่าก็จะเอาน้ำใส่ไปเลย เพราะว่ามัน น้ำหกสิย่าไปลองน้ำหก เครื่องกรองมันล้นนะ ทีนี้ก็เราก็คนเราก็ปรุงรสเลยไม่มีอะไรมากเพราะว่าเราคั่วไว้เรียบร้อยแล้วพริกหอมอ่ะ พริกย่าก็คั่วไว้เรียบร้อยแล้ว ทำสักถ้วย ใหญ่ๆหน่อย เพราะลูกๆไม่รู้เขาจะกินเปล่าเขาไม่ค่อยชอบกินผักกันแต่ย่าไปเก็บผักหน้าบ้านมาได้เยอะอ่ะย่าก็ทำน้ำพริกกะปิย่าก็ไม่ชอบกินไง เพราะว่าย่าคิดว่ามันเผ็ด นี่ย่าก็จะใส่ น้ำมะนาวเลย ทำไม่เยอะด้วยสงสัยจะใส่ไม่หมดมั้ง เนี่ยย่าจะใส่น้ำมะนาวเลย เดี๋ยวชิมปรุงรสก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวชิมก่อนแล้วเราค่อยใส่ใหม่อีกรอบ ใส่อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาย่าก็ไอ้นี่ไว้แล้วใส่น้ำปลาหน่อย หมดเนี่ยแหละ ใส่น้ำปลาแล้วก็ ทีนี้เราก็ชิมปรุงรสเราก็ชิมแล้ว ไม่มีอะไรมาก เพราะ เราทำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว พริก ก็คั่วจนหอมแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็กินถ้าเรากินไม่หมดถึงลูกเขาไม่กินกินไม่หมดเราใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้เราก็กินได้ตลอดเลย นี่ อาย่า ธรรมดาถ้า ภาคกลางเขากินอย่างนี้เขาไม่ใส่น้ำปลาร้าภาคกลาง นะฮะใส่น้ำปลาร้ากินไม่เป็นไง ย่าก็เลยก็ต้องทำอย่างนี้ภาคกลางจะกินอย่างนี้ ย่าก็จะชิมรสแล้ว เพราะปลาทูก็ย่างเรียบร้อยแล้ว อร่อยแต่เผ็ดไปหน่อย ต้องเคี่ยวโอ้เผ็ดไปหน่อยอ่ะ เผ็ดเยอะอ่ะ น้ำปลาใส่อีกหน่อยเถอะอ่อนเค็มไปหน่อย โอ้เผ็ดเยอะเลยอ่ะ แต่รสอะไรมันพอดีแล้วเนี่ย แต่เผ็ดแต่ถ้าคนกินเผ็ดก็คงจะเผ็ดถ้าเคี่ยวไปอีกหน่อย ให้ร้อนให้แบบพริกสุกอีกหน่อยก็คงจะอ่อนเผ็ดไปหน่อยอ่ะ แต่เผ็ดเยอะเลยอ่ะ หรือย่ากินไม่เผ็ดก็ไม่รู้ แก่ตัวแล้วย่ากินของเผ็ดไม่ค่อยได้ แล้วเดี๋ยว ย่าจะชิมอีกสักทีสิ ชิมอีกสักหน่อยใส่น้ำปลาไปหน่อยละ ใช้ได้ละ ออกแบบเนี้ยโอเคละ รสนี้เลย น้ำพริกก็รสเนี้ยมันก็ต้องเผ็ดนำหน้า ถ้าเคี่ยวไฟไปอีกหน่อยมันก็จะไม่ค่อยเผ็ด นี่ย่าก็ ทำมาได้สักพักแล้วเนี่ย น้ำก็มีแต่เผ็ดกำลังดีเลยอ่ะ จริงอ่ะเคี่ยวมาสักหน่อยมันก็ไม่ค่อยเผ็ดแล้ว ทีนี้ย่าก็จะตักใส่ถ้วย ย่าก็จะกินเลยเหมือนเดิมอ่ะ กินเลยเหมือนเดิม แต่น้ำมะนาวยังเหลืออีกหน่อยใส่น้ำมะนาวให้หมดไปเลย กินเลยเหมือนเดิมอ่ะ เพราะ ย่าทำกับข้าวเสร็จย่ากินเลย อันนี้ย่าก็ตักใส่ถ้วย เดี๋ยวไปเก็บผักชีใหญ่มาโรยหน่อยดีมั้ง อุ้ยแต่น้ำพริกไม่ต้องโรย ย่าก็ ตักใส่ไปเลย โหน่ากินเชียว น้ำพริกปลาทู พริกเยอะ <laughs> น่าดูเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวย่าตักสักถ้วยหนึ่ง น้ำพริกปลาทูย่ามีผัก3อย่าง มะเขือแตงฟ้า บวบงูเดี๋ยวย่าจะต้มบวบงูอีกอย่างหนึ่ง บวบงูต้องต้มวันนี้ย่าก็มีแค่นี้เลยจ้ะ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้เลยจ้ะสวัสดีค่ะ